สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่ไหลอดเอาละจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะโอกาสดีในการเดินทางไปดูฟุตบอลที่อังกฤษกับเจ๊ดำผ่านทางบริษัทเรียลแฟนนั่นเองนะจ๊ะไปดูกันแบบ Triple Match เลยนะแมนยูไนเต็ดเจอกับฐานอากาศคารักเชลซียูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธและปิดท้ายทริปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะจ๊ะยูไนเต็ดรอล้างแค้นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปากับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบิ๊กแมตช์ยูไนเต็ด3เกมที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแบบจุใจเลยนะจ๊ะช้อปปิ้งเที่ยวแบบ unlimited เดินทางกันวันที่ 5-14 ธันวาคม 2566 เริ่มต้นเพียงท่านละ 219,000 บาท 3 เกมเน้นๆ พวกแกเพราะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำติดต่อได้เลยนะที่ Line @realfan789 นะจ๊ะหรือว่าโทรเลยสะดวกกว่านั้นนะ 0859996592 นะจ๊ะ 0859996592 ไปดูบอลด้วยกันมันแน่นอนเจ๊ดำรับประกันอะไรจะกรูเอาอย่าลืมนะจ๊ะติดต่อสอบถามไปได้ที่เรียลแฟนเลยนะกับทัวร์ดูบอลกับเจ๊ดำนั่นเอง3นัดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไปให้กำลังใจทีมรักของพวกเราแมนยูไนเต็ดถึงที่เลยก็แล้วกันนะจ๊ะก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยไปดูบอลด้วยกันกับเจ๊ดำสนุกแน่นอนควิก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 เอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้ก็เลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลน้องแม่ขี้เมาฮีน้ามีเบียร์นามีเบียร์นั่นเองเมื่อคืนนะทางด้านของจูลินโยสปอร์ติ้งก็เสมอกับไมตี้กันเนอร์สไป 0-0 ไปต่อกันที่ลีกเอิงของเซเนคันเซเนกัลนะจ๊ะเมื่อคืนคาซาสปอร์ตก็เสมอกับลิงเกเล่ไป 2-2 เอาไทยลีกกันบ้างแล้วกันจะตราดนะก็ชนะพีทีประจวบไป 1-0 บิ๊กแมตช์นะจ๊ะดูนะง่วงง่วงนะคู่นี้นะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เล่นในบ้านเสมอกับบีจีปทุมไป 0-0 จ้าและปิดท้ายนะคู่ดึกโอ้โหทรูแบงคอกยูไนเต็ดของพี่แบนทศตวรรณศรีปาน comeback is real นะจ๊ะกลับมาถล่มเอาชนะราชบุรีไปได้3-1นะทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะเตะกันนะ1คู่เชนนายินเปิดบ้านถล่มปันแจ๊บไป5-1นะจ๊ะยักษ์หน้ายักษ์เอวลีกฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงบุกชนะแบรสต์ได้3-2ลิวก็ชนะโมนาโก 2-0 นะจ๊ะขยับมาดูบุนเดสลีกาเยอรมันนะเมื่อคืนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เสมอกันไป 3-3 บาเยอร์เลเวอร์คูเซนก็ชนะไฟรบวกได้ 2-1 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะกายารีชนะโฟรซิโนเน่ 4-3 มอนซาเสมออูดิเนเซ่ 1-1 อินเตอร์มิลานชนะโรม่า 1-0 คู่ดึกตอนที่จะทำอัดคลิปเนี่ยยังไม่จบนะนาโปลีกับมิลานเสมอกันอยู่ 2-2 จบยังไงดูสกอร์นะจ๊ะหน้าจอนะลาลีกาสเปนเบติสชนะโอซาซูน่า 2-1 นะจ๊ะแอตเลติกบิลเบาก็เสมอบาเลนเซีย 2-2 และคู่ดึกแอตมาดริดตอนนี้นำอาราเบสอยู่ 2-0 นะผ่านไป 50 นาทีของเกมนะจ๊ะจบยังไงดูเอานะปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะเวสต์แฮมก็แพ้เอเวอร์ตัน 0-1 นะแอสตันวิลล่าถล่มลูตัน 3-1 ไบรตันโฮฟอัลเบียนเสมอฟูแล่ม 1-1 แล้วก็พี่พรีพี่เมืองมาหามนอกจากโจในโพลิเมียแชมป์รามแชมป์กันนี้ไม่รู้เก่งกันเลยช่วงนี้เราฟอร์มนี้มันรุนแชมป์เลยนักเริ่มทีมกูให้จะไปเก่งนั่นไม่ต้องเป็นหงปีที่ไม่ต้องเป็นรุ่ง ลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็เปิดแอนฟิลด์ชนะนอตแนมฟอเรสต์ไปสบายๆ 3-0 พูนสวัสดิ์จ้าและคู่ดึกนะจ๊ะศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ก็ผ่าวืบออกมาเรียบร้อยแมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้านะจ๊ะยูไนเต็ดคาบ้านให้กับซิตี้ไป 0-3 แบบสู้กันไม่ได้เลยนะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กว่าเมื่อคืนทีนี้มาดูข่าวคราวการฟุตบอลกันบ้างนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์เมื่อคืนก่อนเลยก็แล้วกันทีมผู้แพ้เจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยเนี่ยนะออกมายอมรับโอ้โหทีมเขาเนี่ยทำตามแท็กติกทำตามแผนได้ดีแล้วแต่มันมาเสียจุดโทษเนี่ยแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยทำให้แพ้ซิตี้ไปยับเยินคาบ้าน 0-3 นะโดยเทนฮากก็สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยพวกเราทำได้ตามแผนที่เราวางลงไปเลยก็เห็นแล้วเนี่ยฮะว่าเราทำได้ดีแค่ไหนนะและเป็นเกมการป้องกันที่ดีมากซิตี้เนี่ยนะเจอความยากลำบากในการสร้างโอกาสเหมือนที่เราทำได้ดีก็เห็นอยู่แล้วเราเองก็โต้กลับไปสร้างโอกาสได้หลายต่อหลายครั้งแต่เราฉกฉวยโอกาสนั้นไว้ได้ไม่ดีพอนะและสุดท้ายจังหวะจุดโทษในช่วงครึ่งแรกมันก็เปลี่ยนเกมไปเลยนะฮากไม่มีความเห็นใดๆเรื่องจุดโทษฮากไม่พูดก็แล้วกันส่วนครึ่งหลังเนี่ยเราก็เปลี่ยนเมสันเดอะล่องหนเมาส์ลงไปเพื่อเติมเกมรุกเนี่ยนะแต่ก็มีการตัดสินใจที่มันผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่หลายต่อหลายช็อตนะไป pressing คู่แข่งผิดจังหวะบ้างอะไรบ้างสุดท้ายเราเสียประตูที่2เร็วเกินไปนะทีนี้นักข่าวก็ถามต่อพี่ฮาร์กเปลี่ยนเมสันเมาส์ลงไปเนี่ยนะโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยหายตัวไม่รู้ลงสนามหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเทนฮากก็ปกป้องเมสันเมาส์นั่นเองนะก็บอกแบบนี้ว่าจะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราสามารถรอได้ก็จริงแต่เมื่อช่วงพักครึ่งเนี่ยเรามีนักเตะเมสันเมาส์อยู่ที่มานั่งสำรองเนี่ยเราก็ต้องการความคิดสร้างสรรค์นะแต่ว่าสุดท้ายเราโดนนำ2ประตูเราเปิดเกมแรกเข้าไปเนี่ยสมดุลมันก็เสียเราอาจจะโดนลงโทษเพิ่มก็ได้เพราะนั้นระเบียบวินัยในเกมของเรามันต้องมากกว่านี้เราผิดหวังเราหงุดหงิดทุกคนก็รู้ดีนะในแง่ดีเนี่ยฟอร์มครึ่งแรกของเราใช้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเรารวมตัวกันใหม่เกมกลางสัปดาห์รอเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยนะเราต้องตั้งใจมุ่งมั่นกันมากขึ้นก่อนหน้านี้3ครั้งที่เราเจอซิตี้เราทำได้ดีมากซิตี้เองก็เจองานยากตลอดนะสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนปีก่อนแหละเราก็แพ้ซิตี้แต่เราก็ต้อง move on ไปนะแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้เร็วอ่ะตามนั้นจ้ะอย่าว่าแต่พวกนักเตะหรือว่าสตาฟโค้ชฟื้นฟูจิตใจเลยพวกกูนี่แฟนบอลนี่มีใครดูแลจิตใจไหมมีใครสนใจไหมจิตใจว่ากูจะรู้สึกยังไงฮะอีฮาร์กอ้าวทีนี้ไปดูกันที่กองหลังตัวเก่าอย่างไอจอนกันบ้างล่ะจอห์นนี่เอแวนส์นะจ๊ะบอกว่าโอ้โหงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะกับการที่ผู้ตัดสินเนี่ยนะกลับมาให้จุดโทษจากการท้วงติงของห้อง VAR นั่นเองนะแล้วก็กลายเป็นการกลับคำตัดสินเพราะว่าในสนามเนี่ยพอลเทนี่ไม่ได้เป่าให้เป็นลูกฟาวล์นะจังหวะที่รัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนไปเหนียวโรตรีนั่นเองนะจ๊ะโดยจอห์นนี่เอแวนส์ให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังเกมนะเขาบอกว่าจอนเองก็ไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยเป็นการตัดสินที่น่าผิดหวังนะพี่เพราะอะไรรู้ไหมจังหวะแบบนี้โอ้โหเราเตะบอลมาเราแข่งกันมาเราเห็นจังหวะแบบนี้เยอะมากบ่อยมากในกรอบเขตโทษนะและสุดท้ายจอนคิดว่าน้องหอยเนี่ยนะไม่ได้เจตนาจะไปเหนี่ยวรั้งอะไรหรอกนะก็เอาแขนไปสัมผัสตัวเนี่ยแหละแล้วก็นะกองหลังก็ทำแบบนี้ประจำอ่ะสุดท้ายเลยนะทุกคนก็งงในสนามงงหมดเลยเพราะผู้ตัดสินเองเนี่ยก็ไม่ได้เป่าในช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นสุดท้าย VAR เนี่ยเรียกให้ไปดูจอแล้วค่อยมากลับคำตัดสินแบบนี้ได้ยังไง สุดท้ายผู้ตัดสินก็ลำบากใจ และมันก็เป็นเหตุที่เขาต้องให้จุดโทษแก่แมนซิตี้นั่นแหละนั่นก็คือคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในสนามอย่างไอจอนนี่เอแวนส์นั่นเองนะจ๊ะเอาว่ากันไป ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าจุดโทษให้ได้ แต่ถ้าช็อตแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยเหมือนที่จอห์นนี่เอแวนส์พูดจริงๆ มันก็เป็นจุดโทษทั้งหมดถ้ามันอยู่ในมาตรฐานเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปากแจ๋วปากแซบแล้วก็พูดอะไรมักจะเป็นแบบนั้นด้วยสำหรับอดีตกัปตันทีมคนเก่งอย่างรอยคีนนะจ๊ะให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตบอกว่าเขารู้สึกผิดหวังมากกับบทบาทการเป็นหัวหน้าทีมหรือกัปตันทีมของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโปคิงและควรจะต้องริบปลอกแขนกลับมาให้คนอื่นได้แล้วนะจ๊ะสำหรับเอริกเทนฮากนะโดยรอยคีนได้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตวันนี้เขาบอกว่ากูบอกเลยนะถ้าเป็นกูเป็นโค้ชเนี่ยนะกูนะเอาปลอกแขนกัปตันทีมคืนจากไอโน่ก่อนเลย 100% มานั่งดูชัดๆวันนี้อีกครั้งเลยนะนี่มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของสโมสรเลยเปลี่ยนกัปตันทีมเนี่ยนะจากไอ้น้องควายอ่ะมาเป็นไอโน่เนี่ยนะไอโน่เนี่ยไม่ใช่กัปตันทีมในอุดมคติเลยมันไม่ได้เรื่องเลยนะโอเคละเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เก่งอ่ะยอมรับกูยอมรับแต่สิ่งที่กูเห็นมาตลอดเนี่ยนะทั้งก่อนหน้านี้และวันนี้เนี่ยนะโอ้โหเกมนัดก่อนที่แพ้ลิเวอร์พูล 7-0 จำได้ไหมเวียงวีนโวยวายโอดครวญคร่ำครวญลงไปทุบพื้นบ้างยกมือโวยบ้างแล้วก็แกล้งเจ็บบ้างอะไรบ้างยอมรับไม่ได้กูเห็นแล้วกูทนไม่ได้กูบอกเลยนะริบปลอกแขนมันซะไอโน่เนี่ยมันต้องเริ่มต้นสักทีได้แล้วไม่รู้แหละจะแก้ปัญหาตรงไหนก็ไม่รู้อะผู้จัดการทีมบอร์ดบริหารเลยอะไรก็ตามแต่เทนฮากมีโอกาสมีการตัดสินใจได้เองในการริบปลอกแขนกัปตันทีมในเมื่อคุณเคยริบจากแม็กควายมาให้ไอโน่เนี่ยนะก็ต้องตามนั้นอะลองดูสิไอโน่เนี่ยเป็นนักบอลที่เก่งนะกูยอมรับเลยแต่ในแง่ของการเป็นกัปตันทีมเนี่ยนะแม่งไม่ได้เรื่องเลยแม่งตรงข้ามกับที่กูต้องการหรือที่กูอยากให้กัปตันทีมเป็นโดยสิ้นเชิง รอยคีนจะออกมาฟาดใส่บรูโน่แบบนี้อ่ะรอดูแล้วกันจะมีการตอบโต้จากฝั่งผู้เล่นแมนยูไนเต็ดหรือเปล่านะจ๊ะแต่รอยคีนพูดอะไรบางทีก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะอ้าวอีกหนึ่งคนก็แล้วกันหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินนะจ๊ะแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้หมุนอย่างอันโตนี่บอกโอ้โหมึงนี่น่าโดนใบแดงมากไอ้น้องลงมาเนี่ยเล่นใส่อารมณ์เกินเหตุใส่เจเรมี่โดมึงเฮ้เจเรมี่โดกูปีกของแมนซิตี้แบบนั้นได้ยังไงนะโดยแกรี่เนวิลให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตแบบนี้ก็บอกว่าโอ้โหเนบอกเลยนะไอ้น้องหมุนเนี่ยนะไปเตะใส่โดกูแบบดื้อๆเลยแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะเป็นทีมที่สูญเสียวินัยความเคร่งครัดในเกมและมันก็เริ่มจากกัปตันทีมของพวกเขานั่นแหละก็หมายถึงบรูโน่นั่นเองนะเนวิลยังพูดต่อว่าโอ้โหเรื่องนี้มันน่าอับอายมากและเป็นเรื่องที่น่าตลกมากเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมไอ้น้องหมุนเนี่ยมันต้องโดนไล่ออกด้วยซ้ำนะไอการแข่งขันวันนี้เนี่ยนะครึ่งแรกมันยังพอยังเป็นเกมการแข่งขันบ้างแต่ครึ่งหลังเนี่ยนะมันไม่ใช่เลยมันสู้กันไม่ได้ฟอร์มนักเตะของยูไนเต็ดเนี่ยห่วยแตกเละเทะมากเลยนะอ่ะก็ชัดเจนนะจ๊ะแกรี่เนวิลเขาว่าไว้แบบนี้นะส่วนเรื่องของอันโตนี่เจ๊ดำก็เห็นด้วยคือไม่ควรจะไปน็อตหลุดอะไรแบบนั้นแล้วก็แม้จะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นอะไรก็ตามมันต้องเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้เพราะว่าการไปทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่น่ารักเลยนะจ๊ะอ้าวผู้แพ้ก็ยาวไปแล้วทีนี้มาดูผู้ชนะอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าแมนซิตี้กันบ้างนะจ๊ะเขาบอกเลยว่าประตูขึ้นนำ 2-0 เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมที่ทำให้ซิตี้ของเขาเนี่ยสามารถเอาชนะยูไนเต็ดได้ถึง 3-0 เลยนะโดยเป๊ปไปสัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าเป๊ปบอกกันนะประตูที่2เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่นาทีแรกที่เราได้บอลหรืออะไรเงี้ยหรือตั้งแต่ลงสนามเนี่ยเราคิดไว้อยู่แล้วนะว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะยูไนเต็ดจะดุดันขึ้นและเกมครึ่งหลังพวกเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆด้วยแต่เนี่ยเราก็บิวอัพได้อย่างยอดเยี่ยมนะแล้วก็แกะ pressing ออกมาได้ตั้งแต่รูเบนดิอาสเอเดซอนขึ้นมาเนี่ยนะแบร์นาโดเองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเออร์ลิงบราวน์ฮาลานก็ทำประตูที่2ได้ดีนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้เลยนะเพราะ5นาทีแรก10นาทีแรกของครึ่งหลังเราเสียบอลง่ายเกินไปเพราะเราไปฝืนเล่นยากเราปล่อยให้ยูไนเต็ดเนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้บ่อยและสุดท้ายเราเกือบเสียประตูด้วยซ้ำนะแต่นั่นแหละหลังจากนำ 2-0 แล้วเกมของเราก็ยอดเยี่ยมมากๆปีที่แล้วเราแพ้พวกเขาปีนี้เราชนะและมันก็พิเศษเสมอแหละเป๊ปมีความสุขเสมอที่ได้มาชนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะจ้ามีความสุขจ้ะปล่อยให้ความทุกข์เป็นของพวกเจก็แล้วกันเอาไปดูหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับการลักพาตัวคุณพ่อคุณแม่ของหลุยส์เดอะไบทอมดีอาร์สปีกโคลอมเบียของพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะนายพลวิลเลียมสลามังกาหัวหน้าชุดปฏิบัติการของโคลอมเบียเนี่ยนะตั้งเงินรางวัลสูงถึง200ล้านเปโซเงินโคลอมเบียเนี่ยนะเพื่อที่จะเป็นข้อมูลใครที่ ชี้แจงหรือว่าแจ้งเบาะแสคือแจ้งมาทางทางการว่าเป็นประโยชน์ในการตามหาคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซเนี่ยนะก็จะได้รับเงินรางวัลนำจับตรงนี้ไปเลยนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ลักพาตัวของครอบครัวดิอาซเนี่ยก็กลายเป็นข่าวใหญ่และทำให้ดิอาซเองก็ไม่มีชื่อในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มฟอเรสต์ 3-0 เพราะว่าต้องไปจัดการเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะก็เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะประกบรถแวนของครอบครัวดิอาซที่ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลักพาตัวไปตอนนี้ก็มีปฏิบัติการ padlock ของตำรวจโคลอมเบียซึ่งตอนนี้นะปิดถนนไล่ล่าตามหาตัวคนร้ายกันอย่างหนักหน่วงเลยแต่ก็ยังไม่เจอนั่นเองณเวลาที่จะทำอัดคลิปเนี่ยยังไม่เจอนะเขาบอกว่าตอนนี้คนร้ายพยายามจะพาครอบครัวของดิอาซเนี่ยข้ามพรมแดนประเทศเพื่อไปที่เวเนซุเอลาเพราะเป็นจุดที่ไกลจากที่เกิดเหตุมากๆแล้วก็จะเรียกค่าไถ่หรืออะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะเอ้าก็ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยก็แล้วสำหรับครอบครัวของดิอาซนะจ๊ะและขอให้คนร้ายถูกจับมาลงโทษให้ได้ก็แล้วกันในเร็ววันหรือว่ายิ่งในเร็วชั่วโมงนี้ก็จะยิ่งดีมากๆเพราะว่าโอ้โหไอ้คนร้ายพวกนี้นี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะอาจจะทำร้ายแบบครอบครัวดิอาซได้นั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นกำลังใจให้ดิอาซและครอบครัวนะให้ปลอดภัยนะเอาทีนี้ไปดูกันที่ JK เยนคล็อปกุนซือ The Normal One กันบ้างกันละกันโอ้โหเจ้าตัวบอกเลยว่าปลุกใจลูกทีมในเกมที่ถล่มฟอเรสต์ 3-0 บอกว่าต้องเล่นเพื่อครอบครัวของหลุยส์เดอะไบทอมดิอาซนั่นเองนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆร่วมทีมก็ตกกระจายกับเหตุการณ์นี้นะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจในการเตรียมทีมก่อนเกมอยู่พอสมควรนั่นเองนะแต่สุดท้าย JK ก็บอกให้นักเตะทุกคนเนี่ยสู้เพื่อหลุยส์ดิอาซนั่นเองนะจ๊ะโดย JK สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอัวได้ยินนะก็เป็นข่าวเป็นคราวมาเนี่ยอัวก็คุยกับดิอาซนั่นแหละนะน้องมันก็อยากกลับบ้านแหละแล้วก็ให้ทีมงานเราเนี่ยประกบน้องเข้าไปเพราะว่าก็เป็นห่วงครอบครัวนะอัวก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะครอบครัวเนี่ยโดนลักพาตัวแบบนี้เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะกับการกลับไปอยู่เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยนะแล้วก็ รู้เรื่องของคุณแม่ที่รอดมาได้แต่คุณพ่อเนี่ยก็ยัง หาไม่เจอตอนนี้นะก็ตำรวจก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แหละอัวก็บอกแล้วว่าเราพยายามจะทำทุกอย่างที่สนับสนุนดีอาร์ตให้ได้นะก็ปล่อยให้เขากลับไปเคลียร์เรื่องนี้และสุดท้ายเนี่ยนะเราก็บอกลูกทีมทุกคนนะอัวบอกเลยว่าเราต้องสู้ต้อง support สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วเราจะทำเพื่อหลุยส์ดีอาร์ตสิ่งเดียวที่ทำได้ในสนามก็คือสู้เพื่อดีอาร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการให้ฟุตบอลมันมาสำคัญกว่าชีวิตคนชีวิตครอบครัวของนักเตะของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกุนซือที่ทำชื่นชอบมากนะให้สัมภาษณ์อะไรที่คมกริบแล้วก็เนียบเสมอสำหรับเยอร์เกนคล็อปนั่นเองนะจ๊ะเราก็จะเห็นได้เลยนะหลังจากที่ดูโก้เนี่ยเจ็บโชต้ายิงประตูได้ก็ไปหยิบเสื้อเบอร์7ของดิอาซมาชูเพื่อเป็นกำลังใจว่าพวกเขาสนับสนุนดิอาซแล้วก็อยู่ตรงนี้เพื่อจะ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันนั่นเองเพราะโชต้าเองก็ได้ลงสนามแทนดิอาซด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่ฐานอากาศขาดรักอย่างเชลซีกันบ้างโอ้โหกูไม่กลับเลยนะช่วงหลังนะเพิ่งจะเปิดทูประเตมีบริดจ์เฮ้สแตมฟอร์ดบริดจ์แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 นั่นเองนะทำให้มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งซึ่งมาริซิโอ โปเชตติโน่เนี่ยไม่พอใจแฟนบอลเชลซีซึ่งออกมาตะโกนด่าทอนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าเป้าสะอาดของเขาที่ลงสนามไปหลังจากย้ายมาจากบียาร์เรอัลเนี่ยเพิ่งจะยิงไปได้แค่2ประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีโอกาสทองเยอะมากแต่ก็ทำประตูไม่ได้เลยสำหรับศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลคนนี้นั่นเองนะโดยแฟนบอลเนี่ยนะก็ชี้หน้านิโคลัสแจ็กสันแล้วก็ตะโกนบอกเฮ้ยมึงทำไมไม่ยิงประตูบ้างเลยวะยิงหน่อยสิว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นิโคลัสแจ็กสันแทนที่จะแบบนิ่งๆหรือว่าฟังปล่อยผ่านก็หันไปทำแบบจุปากแบบเฮ้ยเงียบๆซะแฟนบอลอย่างมึงอะไรเงี้ยโดยพอเห็นการกระทำของแฟนบอลกลุ่มเนี้ยก็หันไปตะโกนตักเตือนแฟนบอลแบบไม่ใช่อย่างนี้ต้องสนับสนุนพวกเรารู้อยู่รู้สนับสนุนไม่ใช่มาด่ากันอย่างนี้โถ นั่นคือพอที่ปกป้องนิโคลัสแจ็กสันนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วงหลังเนี่ยก็ปะทะกันเยอะนะระหว่างแฟนบอลกับผู้เล่นหรือผู้จัดการทีมอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้จะสืบสาวความยาวความยืดไปถึงตรงไหนแต่ตอนนี้มันจบที่ว่าพอสก็บอกแบบนั้นกับแฟนบอลไปนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปต่อที่หนึ่งทีมที่ฟอร์มดีเหลือเกินสำหรับไอ้ปืนใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้านะจ๊ะล่าสุดออกมายกย่องเอ็ดดี้อองรีเคเทีย เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะจ๊ะกองหน้าที่ยิงแฮตทริกให้กับทีมในชัยชนะที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 5-0 นะโดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังเกมแล้วบอกว่าโอ้สำหรับต้าเนี่ยนะน้องเทียเนี่ยนะอยู่ในระดับท็อปเลยนะเขาเล่นเป็นตัวจริงเนี่ยนะ8จาก10นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มันก็บอกได้ชัดเจนว่าเราเนี่ยมั่นใจในตัวเขามั่นใจในฝีเท้าเขามากน้อยแค่ไหนนะความสำคัญที่เขามีต่อทีมเนี่ยมันสูงอยู่แล้วล่ะและฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยทำให้ต้ามีความสุขมากๆนี่คือเด็กจาก academy ของเรานะเขาเองเนี่ยต้องเสพความสุขหรือต้องเก็บ moment ที่ดีแบบนี้เอาไว้เพื่อพัฒนาและผลักดันตัวเองต่อไปนะหวังว่าจะมีฟอร์มที่ดีแบบนี้ตามมาเรื่อยๆสำหรับเอ็นเคเทียนะแต่ตาของเขานี่แหลมคมในการลุ้นทำประตูมาก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะน่าทึ่งมากๆตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งเป็นเยาวชนของทีมจนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้เลยนะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยนะได้รับโอกาสเมื่อไหร่เขาจะทำประตูได้แน่นอนเอาตามนี้ถือว่าเป็น3ประตูที่ยิงติดต่อกันเลยนะแฮตทริกแบบไม่มีใครมาคั่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับฟอร์มของเอ็ดดี้อองเค เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะจ๊ะเอาไปดูกุนซือระดับตำนานของไอ้ผู้ใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลอย่างเจ๊แหวงกันหน่อยก็แล้วกันอาร์เซนเวนเกอร์นะจ๊ะออกมาชื่นชมนะแล้วก็เชื่อว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ปรับตลอดกาลของอาร์เซนอลเนี่ยนะจะเป็น1ใน4สโมสรที่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงออกสตาร์ท10 นัดของลีกนั่นเองนะโดยสเปอร์เนี่ย10 นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะแล้วก็เป็นซนฮึงมินที่เป็นเดอะแบกของทีมแทนที่แฮร์รี่เดอะเฮอริเคนที่ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกนั่นเองทำให้เวนเกอร์เนี่ยนะบอกเลยบอกว่าการเสริมทัพของสเปอร์ทำได้ดีและมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เต็มตัวในฤดูกาลนี้นะเวนเกอร์สัมภาษณ์กับบีนสปอร์ตแบบนี้เขาบอกว่าเจบอกเลยนะว่าเจรู้สึกมาตลอดเลยนะว่าสเปอร์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์ลีกครั้งนี้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเสริมเจมส์แมดิสันมาเนี่ยนักเตะคนนี้เก่งนะยอดเยี่ยมมากเลยอะเชื่อมเกมจากรับเป็นรุกได้ดีมากเลยสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะนะส่วนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยกองหลังเนี่ยก็เล่นได้ดีมากเลยนะจุดอ่อนในซีซั่นก่อนอย่างอูโกโยริสเนี่ยนะก็ถูกตัดออกจากทีมไปแล้วก็มีวิคาริโอเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ซนฮึงมินเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีหาพื้นที่ได้เก่งมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะเจ๊บอกเลยนะอาร์เซนอลนะพี่ลิเวอร์พูลนะสเปอร์แล้วก็ซิตี้นี่แหละจะเป็น4ทีมที่แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกันในฤดูกาลนี้นะนั่นคืออาร์เซนเวนเกอร์พูดถึงสเปอร์นะจ๊ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะในโลกของฟุตบอลนะจ๊ะแฟนบอลป่าเถื่อนพวกนี้ต้องจับมาลงโทษได้เข็ดนะเมื่อคืนนะเกมระหว่างคู่โอลิมปิกมาร์เซยกับโอลิมปิกลียงเนี่ยถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยเพราะรถบัสของทีมเยือนอย่างลียงเนี่ยนะกำลังเดินทางสู่สตาดวิลโดมของมาร์เซยเนี่ยแล้วมีแฟนบอลมือบอลแม่งปาก้อนหินเข้าไปที่กระจกรถบัสของลียงทำให้ฟาบิโอกรอสโซกุนซือลียงอดีตกองหลังชุดแชมป์โลกของอิตาลีปี 2006 เนี่ยนะที่คุมลียงตอนนี้โดนก้อนหินเข้าไปหรือโดนกระจกเข้าไปเนี่ยกระจกรถที่แตกเนี่ยเป็นแผลเหนือคิ้วซ้ายเนี่ย3 เซนติเมตรต้องปฐมพยาบาลกันอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วก็มีราฟาเอเล่ลองโก้หนึ่งในสตาฟของกรอสโซก็บาดเจ็บเช่นกันและก็มีรถบัสอีก3คันของแฟนลียงที่นั่งมาเชียร์ด้วยก็โดนก้อนหินปาจากแฟนมาร์เซยเช่นเดียวกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะกรอสโซเนี่ยภาพออกมาน่ากลัวมากเลือดท่วมหน้าและมีแผลแตกสุดท้ายต้องพันหัวเพื่อจะ coaching ทีมก่อนลงสนามแต่ทางหน้าลีกเอิงก็ประกาศชัดเจนว่าเลื่อนเกมนี้ออกไปยกเลิกแมตช์และตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูควันหลงเอลกลาซิโก้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมโอ้โหครึ่งแรกนี่เจอแฟนบาร์เซโลนาเขาแซวเฮ้ยมึงลงสนามหรือเปล่าวะโหหายไปเลยครึ่งหลังจ้ากดคนเดียว2ประตูพามาดริดชนะบาร์ซ่าได้2-1นะเจ้าตัวบอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาและเพื่อนร่วมทีมแต่ก็ยังดีพอที่ชนะบาร์เซโลนาได้นะโดยจูดเนี่ยนะให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าหนูบอกเลยนะฮะว่าเป็นวันที่ดีนะฮะทั้งหนูและเพื่อนร่วมทีมก็ทำผลงานได้ดีแต่มันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเรานะฮะเราค่อยๆเล่นค่อยๆกดดันกันไปนะฮะทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยสูญเสียตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อยนะฮะหลังจากนั้นเราก็ได้รางวัลจากประตูของเราแล้วเป็น3แต้มสำคัญนะฮะนี่เป็นหนึ่งนะที่เรา comeback มาได้นะฮะหนูชอบมากเลยฮะเป็นเรื่องของโมเมนตัมแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจสูบฉีดนะฮะนี่คือการแข่งขันที่สนุกมากๆเราทุ่มเทกันเต็มที่ไม่ยอมแพ้และจูดเองก็มีความสุขมากๆเลยนะฮะจูดเองเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะแต่สุดท้ายแล้วจูดรู้อยู่แล้วว่าจูดจะยิงประตูได้แม้จะเล่นได้ไม่ดีที่สุดนะฮะ อ้าวตามนี้ว่าตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในโลกแล้วสำหรับเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูผู้แพ้อย่างบาร์เซโลนาบาร์เซโลเน่กันบ้างเอลคายกุนโดกันกัปตันทีมชาติเยอรมันเนี่ยออกมาจวกเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาเลยว่าโอ้โหมันต้องมี passion ในเกมมากกว่านี้ไม่ใช่แพ้แล้วมันแบบนิ่งๆเงียบๆมันไม่ได้นี่คือเอลกลาซิโก้และคู่ปรับตลอดกาลอย่างมาดริดด้วยเพราะนั้นเขาอยากให้ทีมมี passion หรือมีส่วนร่วมมีอารมณ์ร่วมกับเกมมากกว่านี้นั่นเองนะโดยกุนโดกันเนี่ยพูดหลังจากจบเกมและเข้าไปในห้องแต่งตัวทุกคนไม่ได้มีปฏิกิริยาโมโหโกรธอะไรนู่นนี่นั่นทุกคนก็นิ่งๆเงียบๆกันไปทำให้กุนโดกันให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า กุนบอกตรงๆนะว่ากุนหวังว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันจะมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะเราแพ้นะเว้ยแต่สุดท้ายกุนอยู่ในห้องแต่งตัวทุกคนผิดหวังเรารู้แหละแต่อารมณ์ไม่พอใจอารมณ์โมโหเนี่ยมันไม่มีเลยเราแพ้ในเอลกลาซิโก้แบบนี้นี่มันเป็นปัญหานะเว้ยกุนบอกเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเราต้องมี passion มีอารมณ์ร่วมกับเกมมากกว่านี้โดยเฉพาะเมื่อเราแพ้เนี่ยเราต้องโชว์ฟอร์มให้มันดีเราต้องแสดงออกว่าในบางสถานการณ์เราอยากจะเป็นผู้ชนะไม่ใช่แค่ตอบสนองแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็แยกย้ายกันไปไม่ใช่เราต้องทำให้ดีกว่าเดิมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะทั้งมาดริดทั้งกิโรนาก็จะทิ้งเราไปทีละแต้มทีละแต้มทีละ3แต้มแบบนี้ทิ้งห่างเราไปกุนมาที่บาร์เซโลนาไม่ได้มาเพื่อมาแพ้เกมแบบนี้และช่องว่างที่โดนทิ้งห่างมันก็มากขึ้นเรื่อยๆตัวกุนเองก็ต้องรับผิดชอบฟอร์มการเล่นของกุนเหมือนกันในฐานะนักเตะรุ่นใหญ่ของทีมนะแต่เพื่อไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกเราต้องมี passion มากกว่านี้เราจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นต้องต่อต้านความเฉยชาความนิ่งงันแบบนี้ไม่ได้เราต้องโมโหต้องโกรธมากกว่านี้ก็เป็นเรื่องดาบสองคมเหมือนกันเรื่องของ passion นั่นเองซึ่งหลังจากกุนโดกันให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เนี่ยนะก็โดนสื่อในสเปนรวมไปถึงแฟนบอลเนี่ยคอมเมนต์ไปในทิศทางที่ว่าทำไมถึงเอาเรื่องห้องแต่งตัวมาเปิดเผยแบบนี้และทำไมถึงพูดจาแบบจิกกัดทีมตัวเองแบบนี้นั่นเองรอดูแล้วว่าดราม่าครั้งนี้จะต่อยอดไปเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้หรือเปล่าสำหรับอิลคายกุนโดกันนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแบบสดใสแบบนี้ของแฟนๆทุกทีมยกเว้นแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเอาไว้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะอย่าให้รอดนะและเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจ๊ดำอวยพรกันทุกครั้งเลยเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนกันแล้วกันขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเอ้าวันนี้ตอนบ่ายนะมี Red Devil ประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะจ๊ะรอติดตามแล้วช่วงเย็น6โมงเย็นเจ๊ดำทอล์กคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะแขกรับเชิญคนนี้เจ๊ดำประทับใจมากๆก็รอชมรอแชร์ด้วย6โมงเย็นนะวันนี้มี3คลิปให้ได้ดูกันเลยเซาซี Red Devil แล้วก็เจ๊ดำทอล์กนะอีกไหรอดนะส่วนเรื่องเล่าเซาซีพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะไปเว้ย